ชายหนุ่มผู้สูญเสียครอบครัวเพราะโรคร้ายสาบานว่าจะเป็นหมอยาที่ช่วยคนยากไร้เขาเดินทางไปทั่วชนบทเพื่อรักษาผู้คนท่ามกลางความขัดแย้งของแพทย์แผนใหม่และเก่า พัดยืนอยู่ที่ข้างเตียงของแม่ที่นอนหายใจแผ่วเบาท่ามกลางความมืดที่แผ่ปกคลุมรอบตัวเขา ความเจ็บปวดจากการสูญเสียแม่ไปจากโรคร้ายมันเหมือนเชือกที่รัดรอบหัวใจเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆทุกขณะ จนเขารู้สึกเหมือนจะหายใจไม่ออกอาการของแม่ทรุดหนักลงทุกวัน แต่แม้จะไปหาหมอมากมายหรือพยายามหาเงินไปซื้อยาราคาแพงก็ไม่อาจรักษาเธอได้ เธอจากไปในที่สุด ร่างกายที่เคยมีชีวิตกลับกลายเป็นเพียงเงาของคนที่เขารักที่สุดในโลก พัดไม่มีโอกาสได้ร่ำลาแม่อย่างที่เขาต้องการทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไปและในวันสุดท้ายที่แม่จากไป เขาได้ยินคำพูดสุดท้ายของแม่ที่พูดอย่างแผ่วเบาลูกอย่าทิ้งคนอื่นเหมือนที่เราถูกทิ้ง คำเหล่านั้นฝังลึกในหัวใจพัดและเขาสาบานกับตัวเองว่า จะไม่ยอมให้คนอื่น ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดเดียวกันวันนั้นเองที่พัดตัดสินใจทิ้งชีวิตในเมืองเขาทิ้งทุกสิ่งที่เคยรู้จักทั้งบ้านและชีวิตที่เคยมีความสุข สู่การเดินทางที่ไม่มีปลายทางเขารู้ดีว่าเขาต้องการทำอะไรแต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน และต้องเริ่มต้นจากจุดไหนเพื่อที่จะทำให้สาบานของเขาเป็นจริงเขาออกเดินทางจากหมู่บ้าน ที่เคยอาศัยเพื่อไปยังชนบทที่ห่างไกลที่ที่คนยากไร้ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาที่ทันสมัย พัดจะต้องเรียนรู้วิธีรักษาผู้คนจากแหล่งความรู้ที่มีอยู่เขาจะเป็นหมอที่จะช่วยชีวิตคนที่ไม่มีทางเลือกอื่น และเขาหวังว่าผลจากการเดินทางนี้จะทำให้เขาสามารถพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเขาสามารถทำตามคำสาบานได้ ระหว่างการเดินทางพัดได้พบกับผู้คนมากมายทั้งที่ช่วยเหลือเขาและที่คัดค้านเขา เขาจะต้องเผชิญกับความยากลำบากในการทำความเข้าใจกับผู้คนในชนบทเหล่านั้น ทั้งความไม่เข้าใจและความเคยชินกับวิธีการรักษาแบบเก่าซึ่งทำให้พัดต้องต่อสู้ทั้งกับตัวเองและคนรอบข้างเพื่อให้ความฝันของเขาเป็นจริงท่ามกลางความเงียบสงัดของท้องทุ่งพัดรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในตัวเขาเองเขาหวังว่าในวันหนึ่งเขาจะสามารถเป็นหมอที่รักษาคนได้อย่างแท้จริงและทำให้คนในหมู่บ้านไม่ต้องสูญเสียคนที่รักไปเหมือนที่เขาเคยทำแต่การเดินทางนี้จะไม่ง่ายเลย พัดเดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกลจากเมืองใหญ่หลายวันแล้วเมื่อถึงที่หมาย เขาก็ได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านที่มีทั้งความดีใจและความสงสัยในตัวเขา พัดมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือพวกเขาด้วยวิธีการรักษาที่เขาเรียนรู้มาแม้ว่าจะไม่ใช่หมอที่ได้รับการยอมรับจากสังคมใหญ่แต่เขารู้ว่าหมอในชนบทไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่มีใบอนุญาตหรือชื่อเสียงสิ่งสำคัญคือการมีจิตใจที่ตั้งใจช่วยเหลือผู้คนวันหนึ่งพัดได้รับการแนะนำให้ไปพบกับหมอส่ง หมอประจำหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับจากชาวบ้านมากมาย หมอทรงเป็นแพทย์แผนใหม่ที่ใช้อุปกรณ์และยาที่ทันสมัยชาวบ้านให้ความเคารพเขาเพราะการรักษาที่มักจะมีประสิทธิภาพแต่ในใจของพัดนั้นรู้สึกไม่คุ้นเคยกับวิธีการเหล่านั้นเมื่อพบกันครั้งแรกพัดยังคงยึดมั่นในวิธีการรักษาแบบโบราณที่เขาได้รับการสอนมาหมอทรงเริ่มพูดถึงวิธีการใหม่ที่ใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ทันสมัย ในการรักษาโรคหลายๆประเภทโดยไม่ต้องพึ่งยาหรือการผ่าตัดที่ยุ่งยากการใช้ยาแผนใหม่ช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้หลายเท่าตัว ผมเชื่อว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์คือคำตอบ หมอทรงกล่าวอย่างมั่นใจ พัดรู้สึกไม่พอใจในคำพูดของหมอทรง แต่คุณไม่คิดว่าการรักษาด้วยวิธีธรรมชาติที่เคยมีมาก่อนจะช่วยได้บ้างหรือทำไมต้องทิ้งวิธีที่เราเคยใช้กันมา เขาถามด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น หมอทรงยิ้มเล็กน้อยรู้สึกว่าพัดยังคงยึดติดกับวิธีการเก่า มันไม่ใช่เรื่องของการทิ้งหรือไม่ทิ้งนะครับ แต่เป็นเรื่องของการพัฒนาวิธีที่ดีที่สุด ให้กับคนไข้เราต้องการผลลัพธ์ที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่การใช้เวลานานในการรักษาแค่คนหนึ่งการสนทนาระหว่างพัดและหมอทรงเป็นไปอย่างตึงเครียดแม้ทั้งสองจะมีเจตนาที่ดีในการรักษาผู้คนแต่ก็ไม่สามารถยอมรับแนวทางของกันและกันได้พัดไม่สามารถมองข้ามความเชื่อมั่นในวิธีการรักษาที่เขาเชื่อมานานในขณะที่หมอทรงก็ยึดมั่นในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย วันที่พัดตัดสินใจไปเยี่ยมบ้านของผู้ป่วยในหมู่บ้านเพื่อดูแลรักษา เขาได้พบกับชายชราคนหนึ่งที่ป่วยหนักจากโรคที่ไม่มีใครสามารถรักษาได้ด้วยวิธีแผนใหม่ ชายชราดูอ่อนแรงเต็มทีและไม่มีใครหวังว่าจะมีชีวิตรอดแต่พัดเห็นว่าเขายังมีความหวัง ถ้าหากใช้วิธีรักษาด้วยสมุนไพรและการดูแลที่เหมาะสมพัดจึงตัดสินใจที่จะใช้วิธีการที่ตัวเองเชื่อและรักษาชายชราอย่างดีที่สุดแม้ว่าชาวบ้านบางคนจะสงสัย ในวิธีการของเขา แต่พัดก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่คิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ในขณะเดียวกันหมอทรงก็ได้ยินถึงการรักษาของพัด และเริ่มสงสัยว่าคนในหมู่บ้าน อาจจะเลือกหันไปหาพัดมากกว่าที่จะมาใช้บริการของเขาเขาตัดสินใจเข้าไปดูสถานการณ์ด้วยตัวเองและทำให้การเผชิญหน้าครั้งนี้เริ่มรุนแรงขึ้นความขัดแย้งระหว่างแพทย์แผนใหม่และแผนเก่าเริ่มก่อตัวขึ้นในหมู่บ้านอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในที่สุดพัดก็พบว่าการรักษาผู้คนไม่ได้เป็นแค่การใช้วิธีการทางการแพทย์ที่ดีที่สุดแต่เป็นเรื่องของการเข้าใจและรับฟังความต้องการของผู้ป่วยแต่ละคนและในบางครั้ง ความเชื่อของแต่ละคนก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการรักษาวันต่อมาพัดยืนอยู่ในห้องเล็กๆที่เขาจัดให้เป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยเขากำลังทำการเตรียมสมุนไพรและยาต่างๆเพื่อรักษาผู้ป่วยคนหนึ่งที่มาจากหมู่บ้านใกล้เคียงชายคนนี้ป่วยหนักจากโรคที่หมอทรงเคยบอกว่าไม่มีทางรักษาได้ ความหวังเริ่มริบหรี่แต่พัดยังคงเชื่อว่าการรักษาด้วยวิธีธรรมชาติอาจจะช่วยชีวิตเขาได้ แต่เมื่อพัดกำลังเตรียมยาเขาก็เกิดความลังเลใจขึ้นในใจ หลายครั้งที่เขาเห็นการรักษาของหมอทรงที่ใช้เครื่องมือทันสมัยและยาที่มีประสิทธิภาพทำให้คนไข้หายเร็วกว่า และคำพูดของหมอทรงที่ว่าเราต้องหาวิธีที่ดีที่สุดเพื่อช่วยชีวิตคนไข้กลับวงเวียนอยู่ในหัวของพัดหรือว่า ความเชื่อของฉันมันผิดพัดถามตัวเองในใจความลังเลเริ่มบีบคั้นใจเขาเขาไม่อยากจะยอมรับ แต่ในใจของเขากลับมีคำถามมากมายเกี่ยวกับวิธีการรักษาที่เขาเชื่อมั่นมาตลอด ขณะเดียวกันชาวบ้านในหมู่บ้านเริ่มเข้ามาพบพัดมากขึ้นบางคนก็มีความเชื่อมั่นในวิธีการรักษาแผนโบราณของเขาขณะที่บางคนก็เริ่มหันไปหาหมอทรงมากขึ้นเมื่อพัดได้ยินเรื่องนี้เขารู้สึกถึงความกดดันอย่างมาก เขาไม่ต้องการให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกข้างแต่การกระทำของเขากลับทำให้คนในหมู่บ้าน เริ่มแยกออกเป็นสองฝ่ายทำไมต้องมีความขัดแย้งแบบนี้ทำไมทุกอย่างมันถึงยากขนาดนี้พัดคิดในใจ ในที่สุดเขาก็เดินออกไปข้างนอกสถานที่รักษามองไปที่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆหมอก เขารู้สึกเหนื่อยหน่ายกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตในขณะที่พัดกำลังเดินไปตามทางเขาพบกับหมอทรงที่กำลังเดินทางไปยังหมู่บ้านข้างเคียงหมอทรงยิ้มให้พัดอย่างเยือกเย็นและพูดขึ้นว่า คุณคิดว่าวิธีการของคุณจะสามารถรักษาคนได้จริงๆหรือหมอทรงถามเสียงเรียบ หรือว่าคุณแค่พยายามหนีจากความจริงที่ว่าแผนเก่ามันไม่ได้ผล คำถามนั้นทำให้พัดรู้สึกเหมือนถูกโจมตีเขาตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจวิธีการของฉันอาจจะช้า แต่มันมีความจริงที่ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าได้รับการดูแลอย่างแท้จริงผมไม่คิดว่าแผนใหม่ จะสามารถเข้าใจคนได้ทุกคนหมอทรงหันไปมองพัดด้วยสายตาที่เฉียบคมคุณพูดได้ดี แต่ในโลกที่มีเวลาและชีวิตคนมากมาย การรักษาที่ช้าไม่สามารถช่วยพวกเขาได้เสมอไปความจริงก็คือเราต้องการการรักษาที่มีประสิทธิภาพและรวดเร็ว ไม่ใช่แค่การดูแลพัดรู้สึกเหมือนคำพูดของหมอทรงจะแทงใจเขาแม้เขาจะเชื่อมั่นในวิธีการของตัวเอง แต่เขาก็เริ่มสงสัยว่าเขาอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเกินไป จิตใจของพัดเริ่มมีความขัดแย้งและความสงสัยที่ไม่อาจหนีไปได้ในคืนนั้นพัดนั่งอยู่ใต้แสงไฟจางๆภายในห้องเล็กๆเขามองดูยาที่เตรียมไว้สำหรับผู้ป่วยคนถัดไปมันเหมือนเป็นการเลือกทางที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตเขาอยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าแผนโบราณยังคงมีคุณค่าแต่การยืนหยัด ในวิธีการของตัวเองก็อาจจะทำให้เขาเสียโอกาสในการรักษาคนมากมายทำไมเราต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง หรือว่าเราจะหาทางที่จะรวมทั้งสองวิธีให้เหมาะสมคำถามนั้นยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของพัดขณะที่เขานั่งหลับตาลงและพยายามหาคำตอบที่ดีที่สุดให้ก่อ ฮับตัวเองความขัดแย้งในใจของพัดไม่เพียงแค่การต่อสู้กับตัวเอง แต่ยังเป็นการต่อสู้กับโลกที่ไม่สามารถแยกแยะระหว่างสิ่งที่ถูกต้องและผิดได้อย่างชัดเจน เมื่อรุ่งเช้ามาถึงพัดยังคงรู้สึกถึงความหนักหน่วงของการตัดสินใจที่เขาต้องทำเขาตื่นขึ้นมาในห้องเล็กๆซึ่งเต็มไปด้วยสมุนไพรที่เขาเตรียมไว้สำหรับการรักษาผู้ป่วยเขารู้ว่ามีผู้ป่วยที่ต้องการการช่วยเหลือจากเขา แต่เขาก็ยังรู้สึกถึงความสับสนในใจเรื่องวิธีการรักษาที่ดีที่สุด วันนั้นพัดได้เดินทางไปยังบ้านของชายชราคนหนึ่ง ที่อาการหนักขึ้นเรื่อยๆจากโรคเรื้อรังที่รักษายาก แม้แต่หมอทรงเองยังยอมรับว่าไม่สามารถทำอะไรได้มากนักด้วยความหวังที่ริบหรี่ ชาวบ้านทุกคนต่างเฝ้ารอความช่วยเหลือจากพัดเมื่อพัดมาถึงบ้านชายชราเขาเห็นว่า ชายชราเริ่มหมดสติไปแล้วใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อและสีหน้าเจ็บปวด จากการที่โรคได้ลุกลามไปจนถึงขั้นวิกฤตชาวบ้านบางคนแนะนำให้พัดรีบพาชายชราไปหาหมอทรง เพื่อใช้วิธีการทันสมัยที่หมอทรงบอกว่าอาจจะช่วยได้แต่พัดยังคงไม่ยอมแพ้ พัดเริ่มใช้สมุนไพรที่เขาคุ้นเคยมั่นใจว่า หากได้รับการรักษาทันทีผู้ป่วย อาจจะมีโอกาสรอดแต่ระหว่างนั้น เขารู้สึกถึงความรู้สึกผิดที่แฝงอยู่ในหัวใจเขารู้สึกเหมือนเขากำลังเล่นการพนันกับชีวิตของคนอื่น ในขณะที่พัดกำลังรักษาชายชราหมอทรงก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านและเห็นสถานการณ์ เขาหยุดมองพัดและชายชราที่นอนอยู่บนเตียงรอยยิ้มเยาะที่หมอส่งให้ก็ไม่สามารถปกปิดความสงสัย และความขมขื่นในใจเขาได้คุณยังไม่ยอมรับความจริงเลยนะพัดหมอทรงพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาคุณยังคงใช้วิธีที่ล้าสมัย ในการรักษาคนในขณะที่ผมมีวิธีที่ดีกว่าพัดไม่ได้ตอบอะไร เขารู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นจากหมอทรงและชาวบ้านที่รอดูผลการรักษาท่ามกลางความสงสัยของทุกคน เขารู้ว่าเวลาของชายชรากำลังจะหมดลงหากวิธีของเขาล้มเหลวชีวิตของชายชราก็อาจจะถูกพรากไป แต่ในที่สุดความพยายามของพัดก็ได้ผลชายชรากลับมามีสติ และเริ่มหายใจได้ดีขึ้นร่างกายของเขาค่อยๆฟื้นฟูแม้จะยังคงอ่อนแรงแต่ก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นเรื่อยๆการรักษาในครั้งนี้ทำให้พัดได้รู้ว่าในบางครั้ง ความเชื่อมั่นและการใช้วิธีที่เหมาะสมกับคนไข้ก็สามารถทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าทึ่งได้ หมอทรงมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยสีหน้าจริงจังไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะทำสำเร็จเขาพูดเบาๆก่อนจะหันหลังและเดินจากไปพัดรู้สึกถึงความหนักหน่วงในใจ แต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่ว่าเขาไม่สามารถใช้วิธีใดวิธีหนึ่งเพียงอย่างเดียวได้เสมอไปเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทั้งแผนใหม่และแผนเก่าล้วนมีข้อดีและข้อจำกัดของตัวเองและในบางครั้ง ความต้องการของผู้ป่วยและความเข้าใจในสถานการณ์นั้นๆคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการรักษา ขณะที่พัดเดินกลับไปที่ห้องเล็กๆที่เขาใช้เป็นที่พักเขามองไปที่สมุนไพรที่ยังคงอยู่ในถุงเก็บรักษา และคิดถึงสิ่งที่หมอทรงพูดเขาคิดว่าอาจจะถึงเวลาที่เขาต้องลองเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆแต่ก็ยังคงมั่นใจว่าความเชื่อของเขาก็มีคุณค่าที่ไม่สามารถมองข้ามได้ พัดตัดสินใจว่าเขาจะไม่เลือกทางใดทางหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่จะพยายามผสมผสานทั้งสองวิธีเพื่อให้สามารถรักษาผู้คนได้อย่างดีที่สุดและในที่สุด เขาจะต้องหาทางสร้างสรรค์วิธีการที่ทั้งทันสมัยและมีคุณธรรม พร้อมทั้งไม่ลืมที่จะฟังเสียงของผู้ป่วยและความเชื่อของพวกเขา การเดินทางของพัดยังคงดำเนินต่อไปแม้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความขัดแย้งแต่เขาก็เริ่มรู้ว่า นี่คือสิ่งที่เขาต้องการจะทำจริงๆหลายเดือนผ่านไปตั้งแต่ที่พัดเริ่มนำวิธีการรักษาแบบผสมผสานมาใช้เขาค่อยๆได้รับการยอมรับจากชาวบ้านมากขึ้นแม้ว่าจะมีความขัดแย้งจากหมอทรงและผู้สนับสนุนแผนใหม่บางคน แต่พัดก็ยังยืนหยัดในการทำสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วย วันหนึ่งขณะที่พัดกำลังรักษาผู้ป่วยที่ป่วยจากโรคมะเร็งระยะสุดท้ายเขาได้พบกับ นางกนก แพทย์ผู้หญิงที่มาจากเมืองใหญ่ ซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์ของหมอทรง และตอนนี้กำลังเดินทางมาทำงานในหมู่บ้านห่างไกลแห่งนี้ นางกนกมีความรู้และความสามารถในแผนใหม่ อย่างลึกซึ้ง และเธอได้ยิน เรื่องการรักษาของพัดจนเกิดความสนใจเมื่อพัดและนางกนกพบกันเป็นครั้งแรก เธอได้ยกมือทักทายพัดอย่างสุภาพและกล่าวขึ้นว่า คุณพัดขฉันได้ยินชื่อเสียงของคุณมานานแล้ว เรื่องการรักษาที่ใช้วิธีผสมผสานระหว่างแผนใหม่และแผนเก่า ทำให้ฉันรู้สึกสนใจมากๆ พัดมองไปที่นางกนกด้วยความสงสัย แต่เขาก็ไม่ได้ตอบอะไร เพราะรู้ดีว่าเธอคงจะเป็นผู้ที่มาจากแหล่งเรียนรู้ทางการแพทย์ที่มีความคิดทันสมัย และอาจจะไม่เข้าใจวิธีการรักษาของเขาคุณคิดว่า เราจะสามารถผสมผสานวิธีการรักษาได้จริง ๆ หรือคะ นางกนกถาม ด้วยน้ำเสียงที่จริงจังคุณคิดว่าแผนเก่าแบบธรรมชาติ จะสามารถเข้ากับความทันสมัยของการแพทย์ได้ไหม พัดนิ่งไปครู่หนึ่งเขามองดูนางกนกแล้ว ตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ ผมเชื่อว่ามันสามารถทำได้แต่ต้องใช้ความเข้าใจและไม่มองแค่ผลลัพธ์ในระยะสั้นเราต้องทำงานร่วมกันเพื่อตอบโจทย์ที่แท้จริงของผู้ป่วย และช่วยให้พวกเขามีชีวิตที่ดีที่สุด ที่เป็นไปได้นางกนกรู้สึกทึ่งกับคำตอบของพัดแม้ว่า จะมีความคิดที่แตกต่างกันอยู่มาก แต่เธอก็เริ่มเข้าใจว่าพัดมีแนวทางที่มีเหตุผลและเต็มไปด้วยความเมตตา ถ้าอย่างนั้นเราลองทำงานร่วมกันดูไหมคะผสมผสานวิธีของเราทั้งสองฝ่ายเพื่อหาทางที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วย นางกนกกล่าวพัดพยักหน้าอย่างคิดทบทวนก่อนจะตอบว่า ผมยินดีครับ แต่เราอาจจะต้องใช้เวลาในการทดลองและปรับปรุงวิธีการเพื่อให้มันดีที่สุดจริงๆ การตัดสินใจร่วมมือกับนางกนกเริ่มเปลี่ยนแปลงวิธีการรักษาของพัด เขารู้ว่าการร่วมมือกันระหว่างแพทย์แผนใหม่ และแผนเก่าอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแม้จะต้องปรับตัวในหลาย ๆ เรื่องแต่พัดก็เริ่มเห็นว่ามีอะไรบางอย่างที่สามารถเรียนรู้จากกันและกันได้ในระหว่างนั้น พัดและนางกนกได้ทำการทดลองรักษาผู้ป่วยที่มีอาการหลากหลาย ทั้งโรคที่รักษาด้วยสมุนไพรและโรคที่ต้องใช้วิธีการทางการแพทย์ทันสมัยพวกเขาค่อยๆค้นพบว่า การผสมผสานทั้งสองวิธีนั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้วิธีการที่ดีที่สุดจากหนึ่งเดียว แต่เป็นการเข้าใจสถานการณ์และความต้องการของผู้ป่วยในแต่ละกรณี บางครั้งการใช้สมุนไพรที่พัดเคยเชื่อมั่นก็ช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ในขณะที่บางครั้งก็ต้องใช้เครื่องมือทางการแพทย์ทันสมัย ที่นางกนกนำมาช่วยให้ผลลัพธ์ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ผลจากการทดลองร่วมมือกันทำให้พัดและนางกนกเริ่มเห็นผลสำเร็จในการรักษาผู้ป่วยมากขึ้นเรื่อยๆ ชาวบ้านเริ่มพูดถึงการรักษาของทั้งคู่ในทางที่ดีขึ้น และเริ่มยอมรับว่า การรวมวิธีของทั้งสองฝ่ายสามารถทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดได้ ในที่สุดความร่วมมือระหว่างพัดและนางกนกก็กลายเป็นต้นแบบให้หมู่บ้านอื่นๆได้เรียนรู้ และพัดก็ได้พบว่าการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ไม่ได้ทำให้เขาละทิ้งสิ่งที่เขาเชื่อ แต่ทำให้เขาได้เรียนรู้วิธีการที่ดีกว่าในการช่วยเหลือผู้คน เขายิ้มให้กับตัวเองอย่างอบอุ่นเมื่อคิดถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา การที่เขาเลือกจะก้าวข้ามความขัดแย้งและเริ่มร่วมมือกับผู้อื่น ทำให้เขารู้ว่าการรักษาผู้คนไม่ใช่แค่การใช้วิธีการที่ดีที่สุดแต่มันคือการทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าพวกเขาถูกเห็นและได้รับความรักจากการรักษาทุกครั้ง พัดยืนอยู่กลางหมู่บ้านที่เขาคุ้นเคยดีท่ามกลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่และบ้านเรือนที่เรียงรายอย่างเรียบง่ายหยอ เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตและในใจของเขาเอง การร่วมมือกับนางกนกไม่เพียงแค่ช่วยให้การรักษาผู้ป่วยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ยังเปิดโอกาสให้เขาได้เห็นมุมมองใหม่ๆในการรักษา วันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับพัดเพราะเขาได้รับคำเชิญจากสภาหมอทรงให้ไปเข้าร่วมการประชุมใหญ่ ซึ่งจะมีการพูดถึงแนวทางการรักษาผู้ป่วยในอนาคต และการพูดถึงวิธีการผสมผสานระหว่างแพทย์แผนใหม่ และแผนเก่าที่เขากับนางกนกได้ทดลองใช้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาพัดเดินทางไปยังเมืองใหญ่ที่ห่างไกลจากหมู่บ้านด้วยใจที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง เขารู้ดีว่าการแนะนำวิธีการรักษาแบบผสมผสานจะต้องเจอกับอุปสรรคและการต่อต้านจากหลายฝ่าย รวมถึงหมอทรงที่ยังคงยึดมั่นในวิธีการแผนใหม่ที่เขาถนัด เมื่อเขามาถึงห้องประชุมภาพของหมอทรงที่ยืนอยู่หน้าโต๊ะใหญ่ ทำให้พัดรู้สึกถึงแรงกดดันที่สูงขึ้น หมอทรงมองมาที่เขาอย่างจริงจังแต่ไม่มีรอยยิ้มแห่งการต้อนรับ พัดครับคุณมาที่นี่เพื่อเสนอความคิดเห็นอะไรครับหมอทรงถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พัดสูดลมหายใจลึกๆแล้วตอบด้วยความมั่นใจผมเชื่อว่าการรักษาผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องยึดติดกับแผนใดแผนหนึ่งอย่างเคร่งครัดควรมีการผสมผสานระหว่างวิธีการทั้งใหม่และเก่าขึ้นอยู่กับความต้องการและสภาพของผู้ป่วยเสียงในห้องเงียบลงทุกคนตั้งใจฟังคำพูดของพัดขณะที่หมอทรงแสดงท่าทีกังวลคุณคิดว่าแผนเก่านั้นจะสามารถใช้กับโรคที่ซับซ้อนได้จริงเหรอ หมอทรงถามด้วยความสงสัยคุณต้องยอมรับว่าแผนใหม่คือทางเลือกที่มีประสิทธิภาพและทันสมัยที่สุดในปัจจุบัน พัดนิ่งไปครู่หนึ่งเขารู้ว่าการปกป้องวิธีการรักษาของเขาจะต้องใช้เหตุผลและหลักฐานที่ชัดเจน การแพทย์แผนใหม่มีบทบาทสำคัญในการรักษาโรคที่ซับซ้อนแต่บางครั้งการใช้วิธีธรรมชาติที่แผนเก่านำเสนอ ก็ช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นและมีผลข้างเคียงน้อยกว่าในบางกรณี เราต้องเข้าใจว่าผู้ป่วยแต่ละคนมีความต้องการที่แตกต่างกันการรักษาจึงควรเหมาะสมกับแต่ละกรณี เสียงซุบซิบดังขึ้นในห้องแต่พัดไม่ยอมให้ความกังวลเข้าครอบงำ เขาต้องการให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการมองให้กว้างและยืดหยุ่นในวิธีการรักษา การประชุมดำเนินต่อไปและในที่สุด สภาหมอทรงก็ได้ตกลงกันว่าจะลองนำแนวทางการรักษาผสมผสานมาใช้ในพื้นที่ที่เหมาะสม และทดลองใช้ในกลุ่มผู้ป่วยบางกลุ่มโดยจะมีการติดตามผลการรักษาอย่างใกล้ชิดพัดรู้สึกโล่งใจอย่างมากที่ในที่สุดแนวทางของเขาได้รับการยอมรับบางส่วนแม้จะไม่ทั้งหมด แต่มันก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญในการสร้างการยอมรับในวิธีการที่เขาเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วย เมื่อการประชุมสิ้นสุดลงพัดเดินออกจากห้องประชุมและมองไปที่ท้องฟ้ากว้าง เขารู้ว่าเขายังมีหนทางที่ต้องเดินอีกยาวไกลแม้จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในทันที แต่การที่เขาสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของบางคนได้ก็ทำให้เขามีความหวัง เขากลับมาที่หมู่บ้านด้วยความมุ่งมั่นและแรงบันดาลใจที่มากขึ้น พร้อมกับการตั้งใจที่จะยังคงเดินหน้าต่อไปในเส้นทางนี้เขาได้เรียนรู้ว่าแม้ว่าความขัดแย้งจะเกิดขึ้นในทุกการเดินทาง แต่การรักษาผู้คนอย่างแท้จริงนั้น ต้องใช้ความเข้าใจและความร่วมมือจากทุกฝ่าย พัดหยุดเดินเมื่อมาถึงบ้านหลังเล็กๆที่เขาเคยพักอยู่ในตอนแรก เขาหันไปมองทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยชีวิตใหม่ และโอกาสที่รอคอยเขาอยู่ในทุกย่างก้าว การเดินทางของพัดยังไม่สิ้นสุดเขามั่นใจว่า ทุกการตัดสินใจในวันนี้ จะนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ และเขาจะทำให้แนวทางการรักษาผสมผสานนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ในการช่วยเหลือผู้คนให้กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น